ยี่ก็กำลังจะถ่ายละครให้พี่ชอตนะคะ แล้วก็ยี่ก็เพิ่งเซ็นสัญญากับทางบริษัท เอส วัน ก็น่าจะ cover เพลง ออกทาง YouTube ก็น่าจะเร็วๆนี้ค่ะ ก็อาจจะอาจจะเริ่มด้วยการ cover ก่อน เสร็จแล้วก็อาจจะมีซิงเกิลออกมา แล้วก็มีคนในวงการช่วยกันแต่งเพลง คนที่แบบเคยรู้จักกันมานานอะไรเงี้ยค่อยค่อยติดตามชมกันนะคะ
พี่พี่
เออไว้ติดตามดู
วันวันวันเก่าๆมันกลับมาไหมพี่แบบว่าพอได้ลองอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
เออจริงๆแล้วอ่ะมันมันเหมือนเป็นอีก step หนึ่งมากกว่า เพราะว่า มันมันต่างจากเดิมมากเลยอ่ะเอ่อมีความรู้สึกว่าสมัยก่อนมันทำงานอีกแบบหนึ่งสมัยนี้ก็ได้ทำงานอีกแบบหนึ่งแล้วก็พัฒนาตัวเองไปอีกอีกขั้นหนึ่งมีการไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติม แล้วก็คือมันมันไม่เหมือนสมัยก่อนเลยในการที่แบบว่าอยู่ต้องเซ็นสัญญา แล้วก็เขาวางเพลงให้แล้วก็ร้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันได้เป็น เป็นคนใหม่ได้เป็นได้ได้ได้แบบได้เติบโตจริง ๆ จังๆ กับ เอส วัน ใช่ไหมคะ คือเขาก็จะช่วยช่วยดูในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า TikTok หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบแพลตฟอร์มที่ช่วยหนุนหนุนให้เรามี ออกทางสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าด้วยเรื่องของเพลงแล้วอ่ะก็คือตกลงกันว่าจะทำ cover ก่อน ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลือกเพลง แต่ว่าก็อยู่ในขั้นตอนของการแบบว่า เลือกเพลงลองร้องดูว่ามันเข้าปากเราไหมแล้วก็เราอินกับมันแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าคงจะแบบไม่ได้ออกมาเป็นร็อกเกอร์เดิมๆจริงๆแล้วยี่รู้สึกว่ายี่รู้สึกดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าสมัยก่อนเหมือนกับแบบว่าเราไม่ได้ทำเต็มที่ ส่วนใหญ่ก็จะแบบเมาไปทำไป นะคะก็จะเมาไปทำไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเหมือนแบบเฮ้ยเราได้ใช้ศักยภาพจริง ๆ จังๆของเรา แล้วก็ด้วยความที่เราโตขึ้นเยอะ แล้วก็เราได้ ได้ประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็ได้ได้ฝึกเยอะขึ้น มันเหมือนมันมันรู้สึกว่าเราวางใจมากกว่า เรานอนใจมากกว่า คือเราไม่ได้แบบต้องการที่จะดังเปรี้ยงปร้างเหมือนแต่ก่อน แต่เราอยากจะดึงความสามารถของเราจริง ๆ ออกมา ที่มันมากกว่าแต่ก่อน เป็นละครของพี่ชอตอะค่ะก็เป็นละครของพี่ชอต เป็นซีรีส์เป็นซีรีส์
อยากเล่นแบบแนวไหนครับพี่
เออจริงๆเราก็แบบมันมันเอ่อน่าจะเริ่มด้วยการที่มันจะเป็นแบบดราม่าเนาะของพี่ชอตก็จะเป็นดราม่าเป็นชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยยี่ว่ามันสื่อได้ง่าย ๆ มันก็ไม่น่าจะไม่น่าจะยากอะไรมาก แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ทำมานาน มันก็อาจจะ แบบรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้ทำมานานอ่ะมันก็ตื่นเต้นอะเนาะก็ตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ว่ายี่ยี่อยากจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องของเอ่อการการร้องเพลง